คนโบราณเตือน แปด ข้อห้าม ในยามวิกาล แล้วชีวิตจะราบรื่น คนไทยมีความเชื่อมากมาย โดยเฉพาะเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็น ความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย นิยมทำกันมาต่อเนื่อง จนกลายเป็นความเชื่อหรือข้อห้าม ยิ่งตอนกลางคืนจะเคร่งครัด มีข้อห้ามเป็นพิเศษ แล้วจะทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น หนึ่ง เคาะจานอาหารเวลาอาหารเย็น จะมีแขกที่เรามองไม่เห็นมาเยือน เป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจรเร่ร่อน พวกนั้นเมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าว กินอาหารคาวหวาน สอง เตียงนอนต้องระวัง อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงไปชนกับห้องน้ำ จะทำให้โชคลาภหนีหาย และอย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ผีอำอาจจะมาเยือน และบางคนมีความเชื่อว่า ถ้าเตียงนอนกว้างมาก นอนคนเดียวอาจมีใครมานอนข้างๆด้วย สาม กลางคืนห้ามกวาดบ้าน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทอง หรือกวาดโชคลาภ บุญบารมีที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปหมด สี่ ได้ยินเสียงเรียก อย่าทักตอบ กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทัก หรือเสียงแปลกๆ ห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกมาหลอน หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน ห้า ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะเชื่อว่าอาจจะถูกพลังงานบางอย่าง ทำให้เราตัดเล็บไปโดนเนื้อได้ หก กระจก ทำไมส่องกระจกแล้วไม่ได้เห็นแค่เรา ส่องกระจกเที่ยงคืน และยิ่งหวีผมไปด้วยแล้ว อย่าคิดเลยว่าจะน่าสะพรึงแค่ไหน ถ้าหากสิ่งที่สะท้อนออกมาในกระจก เป็นภาพคนอื่นที่ไม่ใช่เรา เจ็ด อย่าไปนอนตรงขื่อบ้าน ถ้าใครไปนอนอยู่บริเวณนี้ จะนอนไม่เป็นสุข หลับไม่สนิท เพราะอาจถูกผีสิงตอนไหนก็ได้ แปด ได้กลิ่นธูป ใครมาจุดไว้ ตอนกลางคืน ถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อว่าเป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ